โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดของคำว่าดุเลยครับพี่น้องแม่เซียนร้อยป่าขึ้นยังไม่ถึงรังเลยครับผม แม่ ล่ำเอาล่ำเอาเลยพี่น้อง นี่น่าจะโดนไปประมาณสัก20 กว่าแม่ได้อยู่พี่น้องเลย นี่ขนาดเซียนร้อยป่าเดิน ห่างจากจุดที่ว่าเซียนร้อยป่าขึ้นเนาะ พี่น้องรู้ไหมว่าไกลแค่ไหน ไอ้ยัก ยอมใจจริงๆเลยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเซียนร้อยป่าว่าเขาสงบแล้วเนาะ เดินเข้าไปเอารถ คิดว่าเขาจะไม่ มาอีกแหละ โอ้โหยอมใจจริงๆเลย เอาโอเคเดี๋ยวออกก่อนพี่น้อง เซียนร้อยป่าไม่มีครบไม่มีอะไรเลย ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ก็พบกับเซียนร้อยป่าเหมือนเช่นเคยครับพี่น้อง ก็หลังจากที่ว่าเซียนร้อยป่าไม่ได้ทำคลิปลงคลิปเลยนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นวันว่างเนาะ พอดีช่วงนั้นเซียนร้อยป่ามีธุระครับผม วันนี้ก็เลยมาเปิดตัวเปิดคลิปอยู่ในป่าเลยครับ ก็มาเจอ ผึ้งอยู่หนึ่งรัง ตามจริงไม่ตั้งใจออกมาหรอกพี่น้อง พอดีเวลา มันเหลือเยอะเนาะก่อนที่จะไปทำงาน เซียนร้อยป่าก็เลยเดินออกมาเลาะดู ก็มาเจอผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงอยู่รังหนึ่งนะพี่น้อง ก็สูงพอสมควร แต่ไม่รู้ว่าจะซูมเห็นหรือเปล่านะพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ในเครือเยอะคุมแบบมิดเลย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูไม่รู้ว่าจะซูมได้หรือเปล่านะพี่น้องโอ้ไม่รู้จะซูมได้หรือเปล่าพี่น้อง ขนาดอยู่ใต้ต้นยังแทบมองไม่เห็นเลย อันนี้ออกมาด้านนอกนะพี่น้อง แสงจ้าเลยตอนนี้ นู่นแหละครับอยู่ในมุมมืดๆนู่นแหละพี่น้อง นู่น ไม่น่าจะซูมเห็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเซียนร้อยป่าขออนุญาตทำครบแล้วเจอกันอีกทีใกล้ๆรังหรือติดรังเลยพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวลุยกันเลย โอเคครับพี่น้องครบเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งติดรังเลยครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง ครึ่งทางแล้ว โอ้ นี่ก็ยังแทบจะมองไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย มองเห็นท้ายรังหน่อยเดียวเอง เขาหนาเขาทึบจริงๆอ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับผม นู่นพี่น้องดูเครือดู โอ้จักอะไรเป็นอะไรนู่นมองเห็นท้ายรังอยู่หน่อยเดียวดำๆนู่นแหละครับนู่น ซูมก็ไม่น่าจะเห็นหรอกพี่น้องเลย แม่ดูความรกดู โอ้ เครือล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยนู่น เสียงเลยป่าเจาะมาเป็นรูเลย โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับยังไงก็ ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเครือเยอะเหลือเกิน เอาโอเคครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดของคำว่าดุเลยครับพี่น้องแม่เซียนร้อยป่าขึ้นยังไม่ถึงรังเลยครับผม แม่ ล่ำเอาล่ำเอาเลยพี่น้อง นี่น่าจะโดนไปประมาณตั้งเกือบ20 กว่าแม่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ขนาดเซียนร้อยป่าเดิน ห่างจากจุดที่ว่าเซียนร้อยป่าขึ้นเนาะ พี่น้องรู้ไหมว่าไกลแค่ไหน ระยะเกือบครึ่งกิโลอ่ะ หรืออาจจะเลยครึ่งกิโลด้วยซ้ำไปพี่น้องเนี่ยตัวยังตอมอยู่ยังตามอยู่เลยพี่น้อง น่ะ ยังบินอยู่ 3-4 ตัวนะพี่น้องเขาไม่ยอมลดละจริงๆพี่น้อง โอ้โห อะ วันนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะพี่น้อง เขาดุจริงๆไม่รู้ว่า เซียนร้อยป่าไปจับเครือหรือจับอะไรหรือเปล่าแล้วที่ตัวเขาแตกเนาะ แตกลงมาแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะ หรือยังไงแบบไหนไม่แน่ใจนะพี่น้อง เพราะว่าตอนลงมานี่เซียนร้อยป่าแบบ ตั้งตัวไม่ติดเลยอะ โอ้โห เอาจนแบบว่าจุดครบแทบไม่ทันนะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเห็นข้างหลังไหม ตัวเขายังตอมตามเซียนร้อยป่าอยู่เลยเนี่ย ไม่ยอมลดไม่ยอมละเลยพี่น้องเห็นไหมนี่ด้านหลังนี่ ยังบินเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่เลยนะพี่น้อง แหมถ้าเขาเอาเนี่ย อันตรายจริงๆพี่น้อง อ่ะพี่ๆน้องๆท่านใดเนาะที่หัดตีใหม่ หัดเอาใหม่ก็ ระมัดระวังเลยครับผม นี่แหละที่เขาออกข่าวออกอะไรเนาะ ที่ว่าต่อยแล้วตายต่อยแล้วอะไรก็นี่แหละครับประมาณนี้แหละ โอ้โหยอมรับจริงๆว่า ดุแบบสุดๆพี่น้อง แต่ยังไงเซียนร้อยป่าก็ไม่ละความพยายามหรอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาจนได้แหละพี่น้อง ดุขนาดไหนก็ เราก็สู้ครับผม แม่รังน่าจะประมาณเกือบ2 เมตรนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หัวน้ำน่าจะ10 บวกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเซียนร้อยป่าก็ยัง ก็อยู่ห่างจากเซียนร้อยป่าก็ประมาณสัก 3-4 เมตรอ่ะพี่น้องตอนที่ว่าเขาแตกลงมานะเนาะ โอ้โห ยอมจริงๆแล้วระยะทางที่เขาตามเซียนร้อยป่ามานะ ไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลหรือกิโลนึงอ่ะพี่น้อง ตามไม่หยุด โอ้ ยอมจริงครับยอมจริงหลังนี้ ถ้าท่านใดมาเอาก็ถ้าอย่างสมมุติว่าเซียนร้อยป่ามาไม่ทันเนาะ ถ้ามาเอาก็ระมัดระวังด้วยครับผม แต่งตัวให้รัดกุมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของเซียนร้อยป่า ทะลุหมดเลยพี่น้อง ไม่ว่าเสื้อหรือว่ากางเกง มุดเข้าไปในหมวกด้วยซ้ำไป นะ โดนต่อยปากด้วยเลยพี่น้องเอ้ยไม่อยากพูดเลยอายเขา มุดเข้าไปในหมวกเฉยนะพี่น้องไง หมวกไหมพรมหมวกที่ป้องกันเนี่ยไม่รู้ว่า เขามุดเข้าไปได้ยังไง 3-4 ตัวนะ ต่อยหัวเซียนร้อยป่าแล้วก็ อะไรอะต่อยปากแม่หนึ่ง อันนี้ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งเราอย่าไป นิ่งนอนใจหรือว่าอย่าไปไว้ใจเนาะ เราก็พยายามทำให้รัดกุมมากที่สุด ขนาดชุดเซียนร้อยป่าดู เสื้ออย่างหนานะพี่น้อง เสื้อหนากางเกง โอ้ยังต้านทานไม่ได้เลยพี่น้อง โอ้ นี่ก็ ใกล้จะได้เวลาทำงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ของเซียนร้อยป่าก็ยังอยู่ใต้ต้นนั่นแหละพี่น้องรอให้เขาสงบแป๊บนึง พอสงบแล้วเราค่อยเข้าไปเอาก็ได้ไม่มีปัญหาครับผม โอ้ <coughs> ขอโทษขออภัยครับผม เป็นรังแรกของปีนี้นะพี่น้องที่ดุแบบ สุดยอดเลย ส่วนใหญ่แล้วเซียนร้อยป่าก็จะเจอปีละรังนั่นแหละพี่น้อง เจอปีละรัง นี่พี่น้องเห็นไรไหมนี่ เห็นไรไหมครับนี่ เซียนร้อยป่ายังไม่ได้ดึงออกเลยนี่ได้แผลด้วยได้ไรหนึ่งไรด้วยนี่ตรงข้างแผลนะพี่น้อง โอ้โหสุดยอดจริงพี่น้องนี่ มาอีกแล้วพี่น้อง นี่เซียนร้อยป่ามานี่มาตอดอีกแล้วนี่ ขนาดเซียนร้อยป่าลงมาตั้งนานแล้วนะ นี่ยังมาตามตอดอยู่นี่ แน่นอนจริง โอ้โห เขาดุได้ใจจริงๆ นั่นนั่นดูพี่น้องดูนี่ นี่บินอยู่นี่นี่ นี่ จากที่ตัวหนึ่งมา 3-4 ตัวแล้วพี่น้อง โอ้ สงสัยต้องออกก่อนเลยพี่น้องเลย สงสัยเขายังไม่สงบแล้ว นะ หลังจากที่ว่า บินอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่พี่น้อง ดันไปพาเพื่อนพาฝูงมาอีก เป็น10เลยพี่น้องเลย เขาโอ้โหยอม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  ยอมเฉพาะวันนี้นะพี่น้อง วันพรุ่งนี้ ไม่ยอมครับผม ยังไงก็ไม่ยอมพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาเสกสรร มาวิ่งด้วยพี่น้อง เสกสรรพากินพาเที่ยว โอ้โห ยอมใจจริงๆเลยพี่น้องเลย นี่ ยังตอมอยู่นะพี่น้อง ไม่หยุด ไม่เลิกจริง บินอยู่ข้างหลังพี่น้อง สี่ตัวห้าตัวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ยอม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  ดุจริงแม่คุณ เดี๋ยวเจอกันแม่คุณเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวเจอกันแม่คุณพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน แน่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 เห็นไหม นะพี่น้อง สองตัวสามตัวนี่ บินตามเซียนร้อยป่ามาแถมจะ ต่อกกคอยกันพี่น้องเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเจอกันพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ดุมากใช่ไหมเดี๋ยวเจอกัน เมื่อกี้นี้ถ้าพูดถึงว่าเซียนร้อยป่า ขึ้นถึงรังหรือว่านั่งคอมคอนแล้วพี่น้องเซียนร้อยป่าก็จะดันเอาจนได้แหละพี่น้อง แต่นี่เรายังไม่ทันค่อมคอนเรายังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยพี่น้อง มาลงมาอัศจรรย์เลย อ่ะนี่เป็นคลิป วิ่งป่าราบแล้วกันพี่น้อง <laughs> เอาแบบขำๆไปพี่น้อง สักปีนึงเนี่ยมันต้องมีสักครั้งหนึ่งแหละพี่น้องที่ว่าเจอผึ้ง ประเภทแบบนี้เนาะที่ว่าแบบดุแบบสุดๆอ่ะ วันนี้ปีนี้ก็นั่นแหละอย่างที่เซียนร้อยป่าพูดไปนะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นแรกของเป็นรังแรกของปีนี้แหละที่เจอผึ้งดุ ดุแบบว่า หมดคำบรรยายพี่น้อง พูดตรงๆหมดคำบรรยายจริงๆหรือว่าเหมือนจะมีร่องรอย เขาเข้ามาตีแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่น้องแต่เห็นมีร่องรอยอยู่นะ มีรอยมุดรอยเดินเข้าไปอยู่ หรือว่าเขาอาจจะโดนกวนแล้วก็ ไม่แน่ใจ เขาก็เลยแบบว่า ดุแบบนี้เนาะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่ทิ้งก็เป็นประเด็นที่ว่า ผึ้งเขาโดนฝน โดนฝนแล้วเขาก็จะดุแบบนี้แหละพี่น้องเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเนาะ <coughs> แต่ที่ว่าเซียนร้อยป่าตีมาอย่างน้อยก็โดนแค่แบบ สี่ซ้าห้าแม่อะไรประมาณนั้นแหละมันก็เป็นเรื่องปกติพี่น้อง แต่อันนี้ประเภทแบบ ยกลังเนาะ ยกลังมา ก็เลยต้องแบบถอยมาตั้งหลักก่อนพี่น้อง ถอยมาตั้งหลักถอยมาตั้งเชิงก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ขนาดเซียนร้อยป่าเดินมาเกือบบักครึ่งกิโลบักกิโลแล้วนะพี่น้อง ยังตามมาไม่เลิกนะคิดดูเถอะ โอ้ แม่แล้วพี่น้องว่าไกลยังหน่อยโอ้อยากถ่ายพี่น้องดูเด้ว่ามันไกลแค่ไหน แม่เป็นแบบครึ่งกิโลเป็นกิโลนะพี่น้องที่เซียนร้อยป่าเดินมาเนี่ยนะ เขาก็ยังตามไม่เลิก <coughs> สวดยอดครับสวดยอด นี่ คลิป นี่เขาเรียกตั้งชื่อคลิปเลยพี่น้อง คลิปวิ่งป่าลาบ <coughs> ขอโทษขออภัยครับผม เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ดีกว่าพี่น้อง ก็ไกลพอสมควรแหละ บักครึ่งกิโลค่อนกิโลเหมือนกันแหละพี่น้องเอ้ย จะได้มาดูแถวๆนี้ด้วยเนาะว่าเขามีรังหรือเปล่า รังนี้เซียนร้อยป่ายังไงก็ไม่ยอมครับผม ยังไงต้อง สู้ต่อครับผม แม่ใหญ่จริงครับใหญ่จริง ไอ้ยะ ยอมใจจริงๆเลยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเซียนร้อยป่าว่าเขาสงบแล้วเนาะ เดินเข้าไปเอารถ คิดว่าเขาจะไม่ นู่นนี่นั่นแล้ว ว่าจะปิดคลิปพี่น้อง มาอีกแหละ โอ้โห ยอมใจจริงๆเลย เอาโอเคเดี๋ยวออกก่อนพี่น้อง เซียนร้อยป่าไม่มีครบไม่มีอะไรเลย แม่ดุจริง โอ้โห จนบักชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่เงียบเลยพี่น้องเอ้ย เซียนร้อยป่าเดินมาเอารถเนาะ คิดว่าจะสงบไม่สงบครับพี่น้องยังไล่เหมือนเดิม นี่ แหมขนาดขี่รถมาปานนี้ก็ยังวิ่งไล่ตามอยู่เลยนะพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกแค่เดี๋ยวเจอกัน นี่ตอดเซียนร้อยป่าอีกแล้วพี่น้อง ให้เขาตามมาพี่น้องตามได้ตามได้ตามไปครับผม โอ้โห ยอดความดุครับผม ดูที่จะเลิกตามหรือยัง เอาครับพี่น้องเซียนร้อยป่าก็ปิดคลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย รังนี้ก็คงจะเอาไว้ก่อนแล้วเนาะ มันก็เป็นสองประเด็นอย่างที่เซียนร้อยป่าพูดแหละหนึ่งคือไปดึงเครือที่ว่าอยู่ติดรังเขาเนาะแล้วเขาแตก สองคือผึ้ง ได้กลิ่นเหื่อเนาะเพราะว่า ถ้าเขาโดนฝนแล้วก็ จะดุเป็นเรื่องธรรมดาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาไว้ต่อพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจเซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม